ตลาดเช้าอำเภอนาตาลครับ ตลาดนัดชุมชนอำเภอนาตาล อุบลราชธานี ไปหาเบิ่งกุ้งก่อนเถอะ ปิ้งหนูนี่นะนี่ เอาหนูนี่วะหนูคือกระแตเนาะน้ำยายนี่เนาะ ดังสมดังขม อีแม่ขายอีหยัง บักหอยอีหยังนี่
หอยสลิ
หอยสาลี่แล้ววะ
หอย
หอยสาลี่หอยเชอรี่ บักหอย
หอยบัว
หอยขัวซะบ่ จักบาทล่ะนี่
เก้าบาท
เก้าบาทซื้อแต่บักหอยล่ะลูก ซื้อซอยแม่ใหญ่เองแน่นี่ อันนั้นก็ขัวบ่หั่น หนูก็มี
ตัวนี้หอยงม
อันนี้บักหอยงมซื้อซอยแม่แล้วนะ บ่ไปเลือกเอาที่ละเธออู้ไม่เลือกซอยแม่แล้ว เธอคือบ่ไปเลือก
เอาตัวนั้นก็ได้แม่ นี่บ่ แม่น เอาตัวนึงบ่จ้า
มันนี่หยังแม่มันเพิ่มบ่
มันมันแท้
ฮะ มันแซงยายเรากำลังกินข้าว ดังสมดังขมไผละได้หนูมานี่หนูคือกระแตเนาะนี่ กระแตตัวเท่าใด
ห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบบาทเท่านั้นเราขาย ห้าสิบบาท โอ้ย ยามมื้อเช้า งามๆแหน่ก็สิเป็นผักกะแยง ปลาซิวบ่แม่
มันปลาซิวบ่
ปลาซิว มุกเท่าใดแม่ มุกละซาว
ปลาซิวจูบน้องจ๋า
บ่ เอาอยู่บ่ ถามแม่เราเอาบ่เดี๋ยวจังถามแม่
คือว่าได้ขายของ
กระปูหน้ากระปูไห้ ปลารสปลาหลาดปลานี่ได้นี่ปลากระทิ่งได้นี่บ้านเฮาก็สิเอิ้นปลาหลาดแต่เด้ ปลากระทิ่งปลาหลาด บักหอย โซนอาหารบ้านๆครับตลาดเช้าอำเภอนาตาลวันอังคาร กินแล้วบักหอยแล้วโอ้ยมีแต่บักหอย ผมก็ซื้อแต่หอยไปใส่ก็ได้กินน้ำก็บ่ทันโยนลงน้องสา
สิบบาทจ้าบัวบานเฮา
บักบวบก็สิบบาท
แม่ค่ะผักสิบบาทสามกรัมยี่สิบค่ะ
เอาบักบวบนี่บ่เมื่อออม ไอ้ลูกรอบังกันจะข้าวเด้อ
เอาบัวไปออมจะมาหอยนี่
คืออยู่ ผู้เฒ่าผู้โอหาแนวมาขายบักยมบักยมส้มก็มีได้อเถอะ ส้มคือหวานบุ้ยแม่ ส้มคือหวาน เปรี้ยวแล้ววะบ่ถือกพ่อแนว <laughs> ส้มหวาน ครับเดี๋ยวรอมันก่อนได้อแม่โอ้ยมันคง บักทั่วปี ป๊าดคือโพดเท่นี่ ผักกาดงาม ผักกาดหินนี่เนาะ นี่ ตัวละห้าสิบโอ้ตัวบ่แพงตัวนี้ ขูดขนมาให้เรียบร้อยละ นี่ก็กระแตเฮือหนูนี่นะอีแม่นี่
กระแต
คือว่ามีผู้ใดได้หนู
เออได้แต่กระแต
ฤดูกาลนี่หลายแน่ก็สิเป็นเขียดแล้ว เขียดโม่ เออเขียดโม่ก็มีกบก็มี บักหอยเดือก็มี โอ้นี่ในร้านนี่เพิ่นได้หนู
อันนี้กระแต
หนูเออน่ะหนูฟาร์มคือหนูหนูนาบ่ หนูนาโอ้ หนูนากระแต กบเขียดเราโอ้เขียดหลายเนาะบ้านเฮาเนาะ เทิงกบเทิงเขียดแล้วอาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาลครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งก่อน ข้าวต้มแซ่บ หมักหมีข้าวโพด กล้วยกล้วยหยังนี่กล้วยไข่วะนี่
กล้วยหอมทองจ้า
กล้วยหอมทอง ทางนี้กำลังย้ายบังข้าวหลาม ข้าวหลามแซ่บแซ่บกำลังมาใหม่ๆยังฮ้อนๆอยู่ เดี๋ยวผมเลาะเบิ่งก่อนครับ เขาก็เข้ามาครับผมบ่ได้มาดนแล้วเด้ตลาดนี้ครับบ่ได้มาอุ้ย หลายเดือนไป ยังคึกคักคือเก่าของขายก็ยังหลายคือเก่า ตลาดเพิ่นก็สิวาง กับพื้นจังซี่ครับตั้งโต๊ะแหน่วางกับพื้นแหน่พุ่นของ บ้านๆนั่นล่ะทั้งพุ่นปลาซิวบักหอย บ่แม่นแนวอื่นเด้ผมย่างไปย่างมาผมมาจอบอั่นหลวงพ่อได้ว่าเลาสิกายแล้วบ่ คือสวยล่ะ คือบ่ทันเห็นหลวงพ่อมาเนาะมื้อนี้มาแล้วบ่ บ่ จอบอยู่เด้อนี่ย้านเพิ่นกาย
อันนี้มันยังนี่ต้นยังนี่
เขียงไม้เข่ง เดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งโซนปลาน้ำโขงครับมื้อนี้แม่น้อมกับแม่ร่อนครับมาลงทางผีละโอ้ยเขาก็มาคือกันก็ได้ หันผู้ใหญ่เรามาอยู่ตัว
หน้าเป็นสิวหน้าเป็นสิวอักเสบสิวฮอร์โมนได้เลย
หนังเค็ม
ร้อยจ้ะสิบสองก้อนกดไง สิบก้อนก็ใช้ได้
โอ้ยพอเดี๋ยวปลาหนูปลาหนูคือปลาหยังหัว
ปลาตุน
เออปลาตุ้นปลาหยังก่อนเขาจะเอิ่นปลาปลาหนูเนี่ยคนละแนวเนาะ
ปลาหนูนี่สิดังแหลม
ดังแหลมๆนี่ล่ะ ปลาตอง ปลาตองปลาก่ายครับบางคนมันก็ว่าเอิ้นปลาก่ายบางคนเอิ้นปลาตอง เออหลายแน่ก็สิเป็นเขียดเด้อเราได้ใจมันหลายส่วนตั้งหิมโขง เขียดโม่คือตัวใหญ่เป็นแต่พอปิ่งแท้นี่ เขียดโม่บักหอยเดือ คนเฮ็ดกระด้างเหรอ แม่แม่เขียดเจ้าออกแม่ พูดเขียดเจ้าออก <laughs> คือแข็งแห้งนี่เขียดเจ้า <laughs> ไม่ไม่ครับ
สำหรับคนที่มีเหงื่อออกหลายๆค่ะสามก้อนห้าสิบบาท ก้อนยี่สิบบาทสามก้อนห้าสิบบาท เป็นใส่ค่ะ
ปลาหนองปลาสูบหนองบ่นี่
เป็นก้อนละสิบห้าบาท
ปลาสูบหนองอุ้ยพุ่นน่ะจะเป็นแข็งแห้งปลาเราก็ได้ มันเสื่อนแห้งครับ
หอมกันเป็นสบู่ผสมคอลลาเจนล้างหน้าได้ดีค่ะ ทำความสะอาดผิวได้ดีค่ะ
ปลาดุกปลาคออุ้ยใส่นี่ ใส่น้อยใส่ใหญ่ปลาหน้าแล้วพุ่นน่ะ
สิวอักเสบสิวฮอร์โมนค่ะสิวเรื้อรังเป็นผดผื่นคันแนะนำตัวนี้นะคะ ฟองสีขาวเลย
ลำไยทางสามพันโบกครับลำไยออกหลาย ห่านแม่ร่อน
เฮ้ยมื้อนี้จัดเต็มเด้อร้านเมลอนปลาสดเด้อมื้อนี้
ข่อยว่าอยู่ผมเนี่ยมาผมว่าแล้วคือคักแน่แท้วะเนี่ย จักปลาจักเขียดจัก
ปลาเขียด
พูดน่ะ
หอยก็หอยสวดได้หอยเมลอนค่ะ
โอ้ย
บ่แม่นหอยจีเด้อ
หอยอหลี ปลาอีหยังบุแม่
ปลาสวยร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
มื้อนี้จัดเต็มแล้ววะปลาเอือบปลาเอียบ ห่านแม่ร่อนครับตลาดเช้าวัน วันอังคารครับตลาดเช้าวันอังคารอำเภอนาตาล อ่าติโท อีเมียเราหาเขียดไปปิ่งกินกับตำบักถั่ว
เขียดก็คือเขียดนั่นแหละ
เขียดก็คือเขียดแล้วใจมันคักเนี่ย เขียดบ่คือกบเด้กบมันตัวใหญ่ ห่วยห่วยอยู่แนวแซ่บมีแต่อยู่ทั้งผีว่าตัวแนวแซ่บนี่
สวัสดีค่ะ
สบายดีครับผม
บ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ได้แล้วบ่ บ่ทันได้ แหนมแซ่บเราเป็นแล้วบ่อีแม่
เป็นแล้วค่ะพร้อมพร้อมรับประทาน
เป็นละ พร้อมรับประทานโอ้ยเราขายจักอันร้อยบ่นี่
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่พุ่นน่ะเฮ็ดบ่คือหมู่เฮ็ดหลายกว่าหมู่
ร้อยค่ะสิบสี่
สิบสี่อันร้อย
ค่ะ
พอเราดูอยู่ดอก
เต็มคาราเบลไปเลยค่ะ
เต็มคาราเบลผมซื้อไปกินเป็นอาทิตย์ <laughs> แซ่บครับของเราแซ่บการันตีโอ้ยคนนะบรรยากาศบ้านเฮาครับของค้าของขายอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลหลวงพ่อมาแล้วเดี๋ยวไปลัดหลวงพ่อก่อนเด้อบาดนี้เอาตัวใส่ผู้เดียวก็ได้เอาตัวนั้นกับข้าวน้ำแดงของหวานของหวานของกินจักบาทนี่ตัวนี้ครับ
อันนั้นลาบไก่บ้านสามสิบจ้ะ
สามสิบบาทเอานี่บ่ตัวซาวข้าวเหนียวมีบ่
ข้าวเหนียวมีจ้ะ ข้าวเหนียวจะบาทคะ ข้าวเหนียวสิบบาท
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับใส่ถุงเดียวกันเลยเนาะ
ใส่ได้ถุงเดียวเลย
แต่ละเพิ่นมาบ่สบายใจแล้วบ่ใส่บาตรเนาะฮะบ่หนาวบ่อีแม่
หนาว
หนาวกล่องจักบาทบักบกฮะ
ลงเลยค่ะ
เอาบักบกซอยซะบักนาวเอาบักหอยลูกซื้อมาละอยู่ผลยายขายบักหอยคือกัน
อ่าน
แต่มันเราดูเอากล่องหนึงกินบ่ทนดอกกล่องหนึงก็ได้
จับไว้
เอาจับให้ยายได้ปวดแล้วหอบให้เด้บักหอยเราก็หน่วยตึงๆ
ใส่ยาย
ไปงมเองบ่บักหอยก็ได้
งุ่มเอง
งมเอง
อันนั้นแก่ไปไหวแล้วก็อยู่หันแล้ว
เออ
บ่บักหอยงมเองบ่นี่งมเอง
งุ่มเอง
ซื้ออีกนะ
เอามันเข้ากลาง
ซื้อซอยแม่อีกนะบักหอยนี่บักหอยงมเองนี่
เออมาคอย
จะแม่นเราดูจะแม่นเราขยันผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่อยู่ซื่อๆหาแต่แนวมาขาย
บักหอยแม่เฒ่าแล้วงุ่มเองเนี่ยแม่เฒ่า
เออซื้อซอยแม่เฒ่านี่แหละแม่เฒ่างมเอง
แล้วก็ลูกปูดลงระบาดนี้
<laughs>
กองไปกองมาก้ทางลงก็เปียกเบิด
โอ ย จักปีอีแม่
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด คักขนาดเลย
เห็นหุ่ง
แข็งแห้งแข็งแห้งบ่เห็นหุงก็งุ่มบักหอย คั่วคั่วไป
ไปไกลๆนี่แหละ
ผ้ามักบกก็ยังผ่าได้คันว่าบ่
โอ้ย บักบกก็พาเองบ่นี่
อืม
บักบกก็ทุบเอา
ถ้าเอาได้
อืม นี่แม่นเราคัก
ถุงละเช้า
มันซอดบักหอยแล้วงุ่มเองแล้ววะ แล้วงุ่มเอง
หอยอันนี้เจ้าสิเอาอยู่บ่ล่ะ
บักหอยหยังน่ะ
หอยสลิด
หอยเชอรี่หอยเชอรี่ก็งุ่มมาพอละเอาไว้ให้ผู้ใหม่
เอาให้เจ้าไว้
บ่เอาดอก โอ้ยเต็มไปแล้วคัก
ไปนี่แหละ
เจ็ดสิบแปดสิบปีไว้อีแม่โอ้ เจ็ดสิบแปด แข็งแรงขนาดเลยผู้เฒ่าบ้านเฮา ปลาโขงปลาโขง เว้ย
เธอบ่ตองตัวเธอ
ปลาตองโลละร้อยเศร้า
โลละทำไม ฮะ
ปลาตองโลร้อยเศร้าว่าซั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเครื่องกันเฮ้ย
หวย เอาปลารสหลายปานไหน
เครื่องโล เออไปมีวินแล้วเนาะ
เอาคนละครึ่งแล้ววะ
ไม่นะนะเฮ้ยตัวนี้มัน
โลละร้อยเศร้า ร้อยเศร้า เออ <laughs> ร้อยยี่สิบกับร้อยเศร้า ราคาใกล้เคียง
นี่อันกันต้อนนี่ได้หกสิบห้าคันบ่ต่อได้หกสิบ ตัวนี้ร้อยหกสิบหกบาทจ้ะ
ผู้เฒ่า
ไปเจ้าจะสอหลายเจ้า
<laughs> เขียด บักหอย
หอยดอกหอย
เขียดสูงแล้วเท่าไหร่เขียด
เจ็ดห้าสิบบาทแม่
ห้าสิบบาท พอปิ้งอยู่วะไอ้แม่ พอดีพอดีปิ้งบ่ ตัวน้อยคือตัวใหญ่
ชิ้นละเศร้าป่ะตา
มันหับกันมันเหย่าแล้ว คนหลายคือเก่าครับไปใส่กับคนหลายเขาเจ้าเลือก ไอ้เห็ดป่าเห็ดดงเห็ดอิหยังเนี่ยเห็ดกระด้างเห็ดบด เออพ่อใหญ่แล้วเสียเอาเอียนนี่ แนวแสบแล้วเด้นี่
ใส่ถุง
ถุงยักบาทเอียนนี่พ่อเราถาม
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวพ่อร้อยเดียว
เดียวเอียนพักผ่อนสามสิบบาทค่ะ
โอ้ ศูนย์ขนาดเนาะ
ตัวไหนก็หัน ตัวมันพักผ่อนน่ะเท่าไหร่ก่อนเพิ่นว่าสามสิบเจ็ดสิบบ่แล้ววะเจ็ดสิบเพิ่นสามสิบ
เก้าบาทแม่
นี่เด้ตัวนี้เด้ตัวร้อยหนึ่งนี่ ตัวร้อยหนึ่งนี่คือตัวมันสิยังเป็นเป็นนี่พ่อตัวนั้น ตัวนั้นสามสิบเพิ่นเจ็ดสิบ
ลองซื้อไปใส่เบิ่งค่ะบ่ว่าจะเป็น
อุ้ยอีแม่เราต้ม เมื่อเช้าเตรียมหม้อเหลือคอนหม้อแล้วล่ะ คอนมันนี่ตัวมันแซ่บ กำลังเปื่อยอุ้ย ขายชุดเท่าไหร่แม่ ชุดละหกสิบบาทแจ่วขมๆ โอ้พวกลาบพวกเนื้อพวกหยังอยู่ทั้งในเบิดเนาะอยู่ในศาลา อยู่นี่เบิดเลย พอเล่าอีกแล้วผู้บ่าวสุดหล่อ โอ้วันอังคารอยู่นี่บ่อยู่ในอืม จะขายส่งอยู่บ่ ขายส่งเอาเบอร์มาอีกขายซอย มีเฟซมีเบอร์บ่ เอาเฟซมาก็ได้เอา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดศูนย์
เก้าเก้าแปดสาม
เก้าเก้าแปดสามชื่อหยัง ฮะ ไอ้หน่อยเบิ้นเบอร์เจ้าบ่ ฮะผู้สาวโทรมาเจียบแล้วบาด <laughs> ผู้สาวโทรมาเจียบได้บาดเนี่ย เจียบรถผู้บ่าว โอ้เสาร์มื้อนี้คนหลายแฮงครับ คนหลายก็จะเป็นเสาร์วันหยุดอะนะ เพิ่นมาหาซื้อเขียดมาหาซื้อปลาน้ำโขงครับมาหาซื้อบักถั่วผักบ้านเฮาล่ะไป โอ้จะแม่นหลาย คนหลายคนหลาย ตำแม่ใหญ่เราไปแล้วบัดนี้โอ้ยคนคือหลายแท้บัดนี้ ผู้เฒ่าผู้โอพุ่นเต็มมือเต็ม กระตา
อันนี้ปกติเขาขายขวดยี่สิบห้าบาทอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาไปซื้อน้ำของตลาดเนี่ยเขาบ่ได้หลายปานนี้ได้เจ็ดขวด ขวดใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นงานเกรดคุณภาพ ขวดละสิบบาทบ่ได้มันได้ราคานี้ค่ะ
เช้ามื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดครับเพิ่นก็มาหาเลาะซื้อเบิ่งของ ของกินอาหารบ้านเฮาล่ะไปอยากรู้ว่าเพิ่นกินเพิ่นขายเพิ่นอยู่จั่งใดเข้ามาเลาะเบิ่งตลาดได้อพี่น้องเดี๋ยวสิเห็นเป็นวิถีชนบทบ้านเฮาครับตลาดนัดตลาดชุมชนบ้านเฮา แนวค้าแนวขาย
เชื่อใจ ไปรับไม่กลับมา หน้าตา
ซื้ออิหยังบุแม่บ้าน ซื้อบักพริก
พอถึงห่วงไม่ยอมเห็นหน้า